นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมีเขากำหนดไว้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งจากจังหวัดเนี่ยทั้งพลเรือนตำรวจทั้งดูแลพี่น้องประชาชนของเราทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะเราจะจัดเจ้าหน้าที่ไปในแต่ละครั้งนี่ก็สี่สิบห้าคน นะท่านก็คิดดูเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นนะไปทางไหนท่านก็เดินทางรอดแบบนี้นะมันจะยุ่งนะขอให้ให้เดินให้เป็นชุดที่ บ่งบอกถึงความนะครับฉะนั้นเมื่อเราอยู่บนรถ ก็ เขาเรียกว่าอะไรสนุกสนานถ่ายเซลฟี่อะไรกันเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็โดนว่านะ ฉะนั้นบนรถ ก็ที่ขอฝากนะพวกมาร้องเพลงอะไรพวกนี้นะคงไม่เหมาะนะครับขอให้อยู่ด้วยการสำรวจเรียนแล้วว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีสี่จังหวัดสี่ภาค เขาก็จะมีป้ายชื่อของแต่ละท่านนะมีป้ายที่เขากำหนดเลยว่าจะต้องติดป้ายชื่อนามสกุลมาจากตำรวจทหารนะฝ่ายท้องถิ่น ก็ต้องเตรียมร่างกายของเราให้พร้อม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ นะสามพันคนท่านก็คิดดูนะว่าสามารถไปเองได้ นะไม่ใช่ว่าจะต้องไปกับโครงการถิ่นท่านจะได้รับการดูแลอำนวยความสะดวกทุกองค์กรที่นี่ก็ต้องขอบคุณนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
รองเสถียรจากรอง สมาคมชาวไทยทั้งสองครับของคุณแค่คุณแค่คำวนครับอ่าคุณแค่ครับ เรามี รถอีกห้าคันครับเป็นขององค์การบริหารส่วนเรียงคิวไปรับเลยครับทั้งห้าคันครับตัวแทนที่จัดเลยครับที่พระบรมราชานุสาวรีย์
สัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอพุทธายะ
ไปกันหมดแล้ว
อ่านได้เป็นเรื่องอย่างนี้แหละบุญอยู่ โอ้พญานาค
บวชอยู่ไส ที่บุญเรื่องบ่
วัด จักเพิ่นสิเพิ่นแยกกันบวชอ่ะ มันหลายจักสิวัดใดมีสี่วัดศรีบุญเรืองศรีมงคล